สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะคุณครูปริ้นจะมาสอนหน่วยเรื่องวันแม่แห่งชาติค่ะ ซึ่งวันแม่แห่งชาติใช่ไหมคะ ที่คนไทยทั่วไปนิยมเรียกกันสั้นๆว่าวันแม่ ทุกคนรับทราบและซาบซึ้งกันดี เนื่องจากเป็นวันสำคัญตรงกับวันเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง คือวันที่ สิบสอง สิงหาคม อันเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพ และถือว่าเป็นวันแม่แห่งชาติด้วยค่ะ สาระที่ควรเรียนรู้ หนึ่ง พระราชประวัติ สอง ความสำคัญของวันแม่ สาม สัญลักษณ์ของวันแม่แห่งชาติ สี่ การทำความเคารพและปฏิบัติตนต่อแม่ หนึ่ง พระราชประวัติแม่แห่งแผ่นดิน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สอง ความสำคัญของวันแม่ วันแม่แห่งชาติเป็นอีกหนึ่งวันที่ทำให้เราต้องหวนกลับมาระลึกถึงพระคุณของแม่ ผู้ให้กำเนิด แม่ผู้เลี้ยงดู รวมถึงแม่ของแผ่นดิน เพราะแม่เป็นบุคคลที่มีความสำคัญมากที่สุดในชีวิต คือบุคคลผู้ให้ชีวิต ผู้คอยคุ้มครอง ผู้มอบความอบอุ่น แม่เปรียบเสมือนร่มโพธิ์ร่มไทรที่คอยปกป้องลูกๆ ให้อยู่อย่างร่มเย็นเป็นสุข ตลอดจนคอยผลักดันให้ลูกเกิดความสำเร็จในทุกๆด้าน เด็กๆจะต้องเห็นความสำคัญของคุณแม่แล้วก็เป็นเด็กดีนะคะ ค่ะ สัญลักษณ์ของวันแม่แห่งชาติ ได้แก่ ดอกมะลิ ดอกมะลิเป็นสัญลักษณ์ของวันแม่แห่งชาติ เนื่องจากดอกมะลิถือเป็นดอกไม้มงคลของไทย ดั้งเดิมคนไทยนิยมนำดอกมะลิไปบูชาพระในวันพระ และวันสำคัญทางศาสนา เพราะมีสีขาวบริสุทธิ์และมีกลิ่นหอมยาวนาน ออกดอกไม้ได้ทั้งตลอดทั้งปี ดอกมะลิเปรียบถึงความรักอันบริสุทธิ์ที่แม่มีต่อลูก และมียาวนานตลอดไป เสมือนสีและกลิ่นของดอกมะลิที่ขาวตลอดเวลา และหอมอบอวลตลอดทั้งวันทั้งคืนค่ะ ต่อมานะคะ การทำความเคารพและปฏิบัติตนต่อแม่ คือนำพวงมาลัยไปกราบแม่ขอพรคุณแม่นะคะ ทำบุญตักบาตร จัดนิทรรศการการประกวดเพื่อรำลึกถึงพระคุณแม่ และร่วมจุดเทียนชัยถวายพระพรค่ะ ค่ะ และคุณครูปริ้นนะคะ ก็มีเพลงมาให้เด็กๆกับคุณแม่ฟังด้วยนะคะ ว่าแล้วเราก็ไปฟังกันเลย
แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวง ที่เฝ้าห่วงห่วงลูกแต่หลังเมื่อยังนอนเปล แม่ เราเฝ้าโอละเห กล่อมลูกน้อยนอนเปลไม่ห่างหันเห ไปจนไกล เมื่อเล็กจนโตโอแม่ถนอม แม่ภัยพร้อมย่อมเกิดจากรักลูกปักดวงใจ เติบโตโอเล็กจนใหญ่ นี่แหละนะอะไรไม่ใช่ได้นะเพราะค่าน้ำนม ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน ปวดเรียนพักพิงจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่สิ้นพระคุณแม่เอ่ย ควรคิดพินิจให้ดี ค่าน้ำนมแม่นี้ จะมีอะไรเหมาะสม โอว่าแม่จ๋า ลูกคิดถึงค่าน้ำนม เลือดในอกผสมกลั่นเป็นน้ำนมให้ลูกดื่มกิน ค่าน้ำนมควรชวนให้ลูกฟัง แต่เมื่อหลังเปรียบดังพื้นฟ้าหนักกว่าแผ่นดิน ปวดเรียนพักเพียงจนสิ้น หยดหนึ่งน้ำนมกินทดแทนไม่ส สิ้นพระคุณแม่เอ่ย
เป็นไงบ้างคะเด็กๆ เพลงก็ได้จบลงไปแล้ว เด็กๆสามารถลองฝึกร้องกับคุณแม่ได้นะคะ แล้วก็ เด็กๆจะต้องเป็นเด็กดีนะคะ กับคุณแม่ ไม่ใช่เฉพาะคุณแม่แล้วก็คุณพ่อด้วยนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะ คุณครูปริ้นจะสอนหน่วยเรื่องอะไร ลองมาติดตามกันค่ะ ตอนนี้ก็ขอไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ